สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รอพิสูจน์มวลน้ำนะครับ สปินเวย์ ซึ่งเป็น ทางน้ำล้น ที่ทาง ช่าง ได้ทำไว้นะครับ ยังรอการพิสูจน์ความแข็งแกร่งอยู่นะครับ ซึ่งเราเห็น ก้อนหินเป็นก้อนๆนะครับ อยู่ในตาข่ายหรือว่าถุงตาข่าย นะครับ ที่ลวดแข็งแกร่งนะครับ นี่คือสปินเวย์ ทางน้ำล้น ทำไว้หลายพักนะเป็นพักๆไว้หลายพักแล้วก็มีการปัก เหล็กชิดพายอย่างแข็งแกร่ง นะครับ แต่ว่าเป็นการทำชั่วคราว รอการพิสูจน์มวลน้ำอยู่นะครับ ในช่วงนี้หลังจากน้ำ หรือว่า อ่าง แตกไปนะครับ น้ำก็หายไปก็ยัง ไม่คืนมาอีกนะครับ ยังไม่มีน้ำจากธรรมชาติมา เห็นแต่ข่าวแต่ทางภาคเหนือ จังหวัดแพร่จังหวัดน่านนะครับ ที่มีน้ำท่วมณเวลานี้ ก็สงสารพี่น้องเหมือนกันนะครับ มีหัวอกด้วยกันกับพี่น้องที่เคยถูกน้ำท่วมใน ย่าน บริเวณ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำนี่ครับ นี่ครับนี่คือสปินเวย์นะครับ ทางน้ำล้น เตรียมการไว้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดน้ำล้นไหนก็จะได้รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอการพิสูจน์อยู่ช่วงนี้ฝน ทิ้งช่วง จาก ที่เคยทำอ่างแตกมา แล้วก็ทิ้งช่วงไปเลยนะครับ ในส่วนที่นาของพี่น้อง ส่วนที่ดินทับถม ทางกรมชลประทานก็ พยายามขนดินออกไป เกือบจะปกติแล้วนะครับ พี่น้องต้องการที่จะทำนา ก็สามารถทำได้นะครับ เมื่อน้ำมาก่อนนะครับนี่นะครับคือทาง น้ำล้น ที่ทำไว้เตรียม รอรับ มวลน้ำที่จะมาในอนาคตไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนอยู่ แข็งแกร่งนะครับเนี่ย ก้อนหิน ที่อยู่ในถุงตาข่ายของลวดนะตาข่ายลวด หรือว่าตรึงไว้ไม่ให้เคลื่อนย้ายไม่ให้เคลื่อนไหวไปที่ไหน ถูกน้ำซัดยังไงก็ไม่ไปนะครับ ก็กันไม่ให้เซาะพัง พี่น้องบางท่านก็ถามมาว่าแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าเกิดน้ำมวลน้ำมาเนี่ย ก็มาดูนะครับ เหล็กชิดพายที่ตอกลงไปอย่าง ลงไปลึกนะครับเหล็กชิดพายนี่จะ มี ที่เกาะกันนะเกาะเป็นแผงติดกัน นะครับถ้าจะพังก็พังไปทั้งแถบนะอันนี้คงไม่พังเพราะว่าวิธีการ ที่เข้มแข็งมาก เนี่ยครับ นอกนั้นก็มีสะพาน เบลลี่นะครับสะพานเหล็ก เนี่ยครับด้านท้ายของอ่างนะครับที่ทำ ก็ยังดูอยู่นะครับในช่วงนี้ยัง มีการปรับบ้างนะครับมีรถแมคโครมารถแทรกเตอร์มาปรับพื้นที่ นะครับก็พี่น้องก็เดินทางผ่านไปมา ได้สบายแล้วครับ ห้ามเฉพาะรถบรรทุก10ล้อเท่านั้นนะครับ นี่คือภาพเก่าที่วันที่ อ่างแตกนะครับ ภาพทางสูงนะครับ ถ่ายจากที่สูงอ่างแตก เนี่ยครับ แล้วก็สลดหดหู่ใจน้ำเต็มอ่างอยู่ก็ ไหลหนีไป ปลาสัตว์น้ำก็ไปด้วยนะครับ เวลานี้ก็น้ำก็มีเพียง เล็กน้อยนะครับไม่ถึง 20% ของ น้ำในอ่างนะครับ รอฝนอยู่1เดือนเศษมาแล้วฝนยังไม่มา คือพี่น้องที่ขับรถนะครับขับวิ่งอย่างมั่นใจนะครับ ขับรถอย่างมั่นใจ นี่ครับ10ล้อห้ามผ่านนะครับรถบรรทุก10ล้อห้ามผ่านแสดงว่ายังไม่ แข็งแกร่งตรงที่สะพาน นะครับ ตรงที่สะพานเบลลี่นะครับ ที่ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับน้ำหนักได้ขนาดนั้นนะครับก็ห้ามไว้ก่อน นี่คือสปินเวย์นะครับสปินเวย์ ทางน้ำล้น หรือสถานีน้ำล้นก็แล้วกันนะครับ แข็งแกร่ง เหล็กชิดพายตอกอย่างแข็งแกร่งแข็งแรง เกาะเกี่ยวกันแน่นนะ ตาม วิศวกรที่ได้ กำหนดไว้นะครับ ก็ถือว่ายังรอพิสูจน์อยู่ว่า น้ำมวลน้ำจะมาไหม สำหรับปีฝนปีนี้นะครับ เพราะว่าฝนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พอเข้าสู่เดือนสิงหาก็ทิ้งช่วงมา นี่ครับ อันนี้เป็นทางน้ำนะเป็นคลองน้ำที่ส่งน้ำไป เนี่ยนะครับตั้งแต่ทำมาน้ำก็ไม่ผ่าน ยังไม่ได้เลยผ่านเลยนะครับสปินเวย์แห่งนี้น้ำยังไม่ได้ผ่าน นะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ ฝนปีนี้จะเป็นยังไงในอนาคต แต่ว่าช่วงนี้ทิ้งช่วงไปแล้วเป็นเดือน นี่คือ เส้นทางสันอ่างนะครับนี่ ลองขับรถ ซูมกล้องให้พี่น้องดูนะครับไป เส้นทางเป็นยังไงครับมาชมไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้แตกนะครับ ก็เป็นทางเก่าอยู่แล้วนะครับ เส้นทางเก่าอยู่แล้วนี่เป็นทางบนเหนือสันอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำนะครับ ครับเส้นทาง2เลน ครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูน้ำข้างทาง น้ำยังไม่มากนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าห้ามรถบรรทุก10 ล้อ ผ่าน เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สันอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ครับไปชมที่สะพาน เบลลี่ สะพานเหล็ก ฮีโร่ยามยากนะ ยามสะพานขาดทางขาดก็ใช้ฮีโร่นี่แหละครับเขาเรียกว่าเบลลี่ เนี่ยครับ ขึ้นไป ผ่านสะพานเบลลี่ไปนะครับ เส้นทางด้านหน้านั้นก็คือบ้านโคกกลาง ซึ่งเป็น หมู่บ้านที่อยู่ ใกล้ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำมากที่สุด นะครับ พบกันใหม่เมื่อมีความคืบหน้าขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ